สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หนังสือเปลี่ยนชีวิต พื้นที่เล็กๆ ที่เราตั้งใจหยิบเอาไอเดียดีๆ จากหนังสือมาเล่ากันแบบสบายๆ เหมือนเรานั่งคุยกันตอนเช้าในร้านกาแฟ
ใช่ครับ วันนี้คุณกำลังฟังอยู่กับเรา ผมนัท
และมินค่ะ วันนี้เราสองคนขอพาไปเจอกับหนังสือที่พูดเรื่องการจัดการเวลาแบบเข้าใจง่าย แต่พลังเหลือเชื่อ
และชื่อมันก็โดดเด่นจนอยากเปิดเล่มเลยล่ะครับ
ใช่ค่ะ เพราะชื่อหนังสือคือ
พร้อมกัน กินกบตัวนั้นสิ
ฟังแล้วเหมือนนิทานเด็กเลยเนาะนัด
ใช่ครับ ตอนแรกผมก็คิดแบบนั้น นึกว่าหนังสือเกี่ยวกับอะไรแปลกๆ หรือใช้กบเป็นสัญลักษณ์ทางจิตวิทยาแบบลึกซึ้งอะไรสักอย่าง
แต่พอได้อ่านจริงๆ ปรากฏว่าเป็นหนังสือจัดการเวลาที่กระชับ ชัด และใช้ได้จริงมากๆ
ผู้เขียนคือ Brian Tracy ครับ หลายคนอาจคุ้นชื่อ เพราะเขาเป็นนักเขียน นักพูด และโค้ชด้านพัฒนาตัวเองระดับโลก
แล้วหนังสือเล่มนี้ก็ถือเป็นหนึ่งในผลงานขายดีที่สุดของเขาเลยค่ะ
มันถูกแปลหลายสิบภาษา และอยู่ในลิสต์แนะนำของคนสาย productivity ทั่วโลกเลยครับ
คำถามที่น่าจะอยู่ในใจคนฟังตอนนี้ก็คือ ทำไมต้องกบ
นั่นแหละครับ หัวใจของหนังสือเล่มนี้เลย
ก่อนที่เราจะพาไปเจาะลึก เราขอบอกก่อนว่า ตอนนี้ไม่ได้เหมาะแค่คนที่ทำงานออฟฟิศหรือคนที่อยากจัดการเวลาให้ดีขึ้นนะคะ
ใช่ครับ มันเหมาะกับทุกคนที่รู้สึกว่าฉันยุ่งทั้งวัน แต่ทำไมรู้สึกยังไม่คืบหน้า
หรือคนที่มีโปรเจกต์ในหัวเป็นสิบแต่ยังไม่ได้เริ่มสักที
หรือคนที่มีงานบางอย่าง กลัวจนไม่กล้าเริ่ม แล้วผลักมันไปวันพรุ่งนี้ทุกที
ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนั้น วันนี้เราอยากให้คุณอยู่จนจบตอนนี้เลยค่ะ
เพราะคำว่ากินกบของ Brian Tracy อาจเปลี่ยนวิธีที่คุณมองวันพรุ่งนี้ไปตลอดชีวิต มิน ขอกลับไปที่คำถามเมื่อกี้เลยครับ ทำไมต้องกินกบ
ใช่ค่ะ ทุกคนคงสงสัยเหมือนกันว่าทำไม Brian Tracy ถึงเอากบมาใช้เป็นสัญลักษณ์
คำอธิบายของเขาเรียบง่ายมากครับ แต่ทรงพลังมากด้วย
เขาบอกว่า ถ้าเช้านี้คุณต้องกินกบเป็นๆตัวหนึ่ง
กินจริงๆนะครับ แบบไม่มีทางเลือก
ถ้าคุณกินมันตั้งแต่เช้า คุณจะผ่านเรื่องที่แย่ที่สุดของวันไปแล้ว
และอะไรก็ตามที่ตามมาหลังจากนั้น มันจะง่ายขึ้นมาก
กบในที่นี้ไม่ใช่อื่นไกลค่ะ มันคืองานที่คุณรู้ว่าควรทำที่สุด แต่คุณก็ไม่อยากทำที่สุดเหมือนกัน
เช่น เขียนรายงาน ติดต่อกลับลูกค้าที่ยาก เตรียมเอกสารสำคัญ หรือแม้แต่การออกกำลังกาย
ใช่เลยค่ะ บางอย่างเรารู้อยู่เต็มอกว่าควรทำ แต่เราก็หาข้ออ้างเล็กๆ น้อยๆ ที่จะเลี่ยงมันทุกวัน
จนสุดท้ายงานนั้นก็ค้างอยู่ในหัวเราเหมือนเงา
แล้วมันไม่ได้ค้างแค่ในลิสต์นะคะ แต่มันกินพื้นที่ในใจเราด้วย
ไบรอันเขาย้ำเลยนะครับว่า คนเรามักเสียเวลาไปกับการนั่งจ้องกบมากกว่าการลงมือกินมันจริง
โอ้ยโดนเต็มๆเลยค่ะ แบบนั่งอยู่หน้าคอม เปิดเอกสารที่ต้องทำ แต่ก็แวบไปกด Facebook ก่อน
ๆ หรือบอกตัวเองว่าขอจัดโต๊ะก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเริ่ม
หรือขอทำอันเล็กๆให้เสร็จก่อนจะได้ไม่รู้สึกผิด
ซึ่งอันนั้นแหละครับ กับดัก เพราะเราจะรู้สึกเหมือนขยัน แต่จริงๆ เลี่ยงของจริง
แล้วมันส่งผลยังไงล่ะ
หนึ่งเลยคือ เครียดแบบไม่รู้ตัวครับ
จริงค่ะ ฉันเคยมีโปรเจกต์ที่ต้องส่ง แล้วผัดมันไป สาม วัน
แล้วเป็นไงครับ
เหมือนมีกล่องหนักๆ อยู่ในหัวตลอดเวลา ทั้งที่ตัวเองก็ทำงานอย่างอื่นนะ
มันเหมือนคุณกำลังขับรถ แต่เหยียบเบรกค้างไว้ตลอด
เป๊ะเลยค่ะ จนพอวันสุดท้ายที่ต้องทำจริงๆ ก็เครียดกว่าเดิมหลายเท่า เพราะเวลาน้อยลงอีก
ไบรอันถึงได้บอกว่า อย่ารอให้คุณรู้สึกพร้อมค่อยกินกบ
เพราะความพร้อมไม่มีอยู่จริงค่ะ ถ้าคุณรอ รอ รอ กบมันจะโตขึ้นทุกวันด้วย
ใช่ครับ เหมือนกับที่เขาพูดอีกประโยคว่า If you have to eat a live frog, it doesn't pay to sit and look at it for very long.
กินมันซะเลย จะได้จบจบไปแล้วไปทำอย่างอื่นได้แบบสบายใจ
แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ทุกวันจะมีกบตัวใหม่รอคุณอยู่เสมอ
แล้วเราก็มีโอกาสเลือกทุกเช้าว่าจะกินมันก่อน หรือจะนั่งจ้องมันทั้งวันอีก
มิน เราพูดถึงกบตัวใหญ่ที่เราต้องกล้ากินไปแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่ทำให้เรากินกบไม่ได้สักที ก็คือเจ้านิสัยผัดวันประกันพรุ่งนี่แหละ
ผมว่าอันเนี้ยเป็นปัญหาสากลเลยนะ ไม่ว่าจะวัยไหนอาชีพไหน ทุกคนต้องเคยผัด
แล้วที่น่ากลัวคือ เราผัดมันแบบแนบเนียนด้วยค่ะ
ใช่ครับ ผัดแบบรู้ตัวกับผัดแบบเนียนๆว่า อันนี้ยังไม่จำเป็น อันนี้ค่อยทำก็ได้
หรือประโยคคิดเลยคือ ตอนนี้ยังไม่พร้อม
แล้วความพร้อมก็ไม่มีวันมาครับ เพราะสมองเราชอบรักษาความสบาย
เหมือนเรามีสองตัวในหัว คนหนึ่งอยากสำเร็จ อีกคนอยากเล่นมือถือ
แล้วรู้ไหมครับ ตัวไหนชนะ
ตัวที่เราให้อาหารบ่อยที่สุด
พูดดีครับ จริงๆ แล้ว นิสัยการผัดวันมันไม่ได้แค่ทำให้เราทำงานไม่เสร็จนะ
มันกัดกินความมั่นใจของเราด้วยค่ะ
ถูกเลย ลองคิดดู ถ้าเราบอกตัวเองทุกวันว่า ฉันจะทำแล้วไม่ทำ
จิตใต้สำนึกของเราจะเริ่มไม่เชื่อคำพูดของเราเอง
แล้วพอถึงเวลาตั้งเป้าหมายใหม่ เราก็จะลังเลว่า เราจะทำได้จริงเหรอ
แล้วพอเป้าหมายใหม่มา ก็ไม่กล้าตั้งจริงๆ เพราะเราจำได้ว่าคราวก่อนก็ไม่ได้ท
เหมือนเราทำลายเครดิตตัวเองไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ แล้วมันค่อยๆทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เก่งพอ ทั้งที่จริงๆ แค่เรายังไม่ลงมือทำ
ตัวอย่างชีวิตจริง
นัดเคยมีงานไหนที่ผัดจนเกือบเสียโอกาสไหมคะ
มีครับ ตอนนั้นมีโอกาสเสนอไอเดียโปรเจกต์ใหม่กับผู้บริหารบริษัทใหญ่
โอ้ โอกาสดีเลยนะ
ใช่ครับ แต่ตอนนั้นผมกลัวครับ กลัวว่าไอเดียจะยังไม่ดีพอ
แล้วเลย
ผัดไปเรื่อยๆครับ เขียนแล้วลบ แก้แล้วพัก ไปดู YouTube ไปชงกาแฟ
ฟังดูเหมือนทำงานนะ แต่จริงๆ แล้วเลี่ยงอยู่
สุดท้าย present แบบไม่เต็มที่ และก็พลาดโอกาสนั้นไปจริงๆ
โห เจ็บเลยค่ะ
ใช่ครับ ตั้งแต่นั้นมาผมเริ่มเปลี่ยน mindset เลยนะ ว่าทำไม่ดียังดีกว่าไม่ทำ
แล้วพอเราทำบ่อยๆ ความมั่นใจก็ตามมาทีหลังใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ความกลัวจะน้อยลงทุกครั้งที่เรากล้าลงมือทำอะไรยาก
แรงต้านที่เราต้องรู้ทัน
ๆ จริงๆ แล้วเวลาเราจะกินกบจะมีเสียงในหัวบอกเราทุกครั้งค่ะ
ใช่เลยค่ะ ไม่พร้อม ไว้ก่อน รอให้มีเวลา หรือแม้แต่เราต้องหาข้อมูลเพิ่มก่อน
Brian Tracy เขาบอกเลยว่า Action kills fear การลงมือทำจะเยียวยาความกลัวได้ดีที่สุด
เพราะความกลัวมันอยู่แค่ในหัวเรา
แต่พอเราลงมือทำจริง ๆ เราจะรู้ว่า เอ๊ะ มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนี่นา
แล้วพอเราฝึกแบบนี้ทุกวัน วันละก้าวมันจะกลายเป็นวินัย
วินัยในการกินกบก่อนทำอย่างอื่นค่ะ
แล้ววันหนึ่งคุณจะมองย้อนกลับไป แล้วรู้ว่าการหยุดผัดวันคือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้จริง ๆ
มาถึงช่วงที่หลายคนรอฟังแล้วนะครับ เพราะหนังสือกินกบตัวนั้นซะ ไม่ได้มีแค่ไอเดีย แต่เขายังให้เครื่องมือที่เรานำไปใช้ได้ทันที
ใช่ค่ะ และเทคนิคที่โดดเด่นมาก ๆ ของ Brian Tracy ก็คือเทคนิค A B C D กับ แปดส่วนยี่สิบ
เราเริ่มจาก A B C D ก่อนเลยดีไหมครับ
เทคนิค A B C D จัดลำดับงานแบบมีระบบ
ได้เลยครับ เทคนิคนี้คือการให้ลำดับความสำคัญกับงานที่อยู่ใน To Do List ของคุณ
เราทุกคนมี list ใช่ไหมคะ แต่ปัญหาคือเรามักจะหยิบงานที่ง่ายสุดขึ้นมาทำก่อน
ทั้งที่จริง ๆ แล้ว งานสำคัญสุดดันไปอยู่ท้าย list หรือถูกเลื่อนไปวันพรุ่งนี้เสมอ
เทคนิค A B C D จะช่วยให้เราแยกแยะได้ว่างานไหนคือกบตัวจริง
A เท่ากับงานที่ต้องทำ ทำไม่ทำจะเกิดผลเสียรุนแรง เช่น เสียลูกค้า โดนตำหนิ
B ควรทำ แต่ถ้ายังไม่ทำตอนนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นเสียหาย เช่น ตอบอีเมลภายใน
C ทำแล้วรู้สึกดี แต่ไม่ส่งผลลัพธ์ใด ๆ เช่น กดไลค์โพสต์เพื่อน หรือจัดโต๊ะ
D
มอบหมายได้ไม่จำเป็นต้องทำเอง เช่น ส่งรายงานให้แอดมินช่วย format
E ลบออกได้เลย ไม่มีความจำเป็น เช่น เช็คราคาเครื่องใช้ไฟฟ้าเล่น ๆ จุดสำคัญคือ ห้ามทำ B ถ้ายังไม่ได้ทำ A
ใช่ค่ะ หลายคนติดกับตรงนี้เลย เราอาจจะยุ่งอยู่กับ B ทั้งวัน แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้แตะ A เลย
ผมเคยทดลองกับตัวเองนะ วันไหนที่ผมทำ A ให้เสร็จตั้งแต่ สิบ โมงเช้า วันนั้น productivity พุ่งเลย
จริงค่ะ เพราะแค่ A อย่างเดียวมันคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของค่าทั้งวันแล้ว
พูดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว มันเชื่อมโยงกับอีกเทคนิคหนึ่งที่ดังมาก คือกฎ แปดส่วนยี่สิบ หรือ Pareto Principle
กฎนี้บอกว่าในทุกอย่างมีส่วนน้อยที่ให้ผลลัพธ์มาก
ตัวอย่างเช่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของลูกค้าอาจสร้างรายได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับธุรกิจคุณ
หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของสิ่งที่คุณทำในวันอาจให้ผลลัพธ์มากกว่าอีก แปดสิบ ที่เหลือรวมกัน
ลองนึกภาพง่ายๆครับ ถ้าวันนี้คุณมี สิบ งาน คุณควรหาว่า สอง งานไหนที่ทำแล้วเปลี่ยนเกม
แล้วโฟกัสไปที่งานนั้นให้เต็มที่ค่ะ
ไม่ต้องพยายามเก็บทุกงาน ไม่ต้องทำให้ครบ
เพราะเป้าหมายของเราไม่ใช่ทำให้เยอะ แต่คือทำสิ่งสำคัญให้เสร็จ
การวางแผนล่วงหน้า วันดีเริ่มตั้งแต่เมื่อวาน
อีกอย่างที่ไบรอันย้ำตลอดในหนังสือ คือการวางแผนวันพรุ่งนี้ตั้งแต่วันนี้
ใช่ค่ะ เขาแนะนำว่าใช้เวลาแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีในช่วงเย็น เพื่อเขียนว่าพรุ่งนี้จะกินกบตัวไหนก่อน
แล้วสิ่งนั้นแหละจะเป็นจุดตั้งต้นของวันถัดไปที่พลังมากๆ มันเหมือนสมองเราได้รับคำสั่งไว้ก่อนล่วงหน้า
ตื่นเช้ามาไม่ต้องเสียเวลาเลือก ไม่ต้องตัดสินใจว่าจะเริ่มจากอะไร
แค่ลงมือกินกบตัวนั้นทันที ก็รู้สึกว่าชนะตั้งแต่ก่อนเก้าโมงเช้าแล้วค่ะ
ตัวอย่างชีวิตจริง มีช่วงหนึ่งนะครับ ที่ผมวางแผนทุกคืน แล้วเช้ามาก็ลุยงาน A ทันที แบบไม่แตะมือถือ
โอ้โห ยากมากนะคะ ไม่แตะมือถือเนี่ย
ยากครับ แต่ได้ผลจริง วันนั้นจะรู้สึกคม ชัด และมีพลัง
ฉันก็เคยลองนะ list A B C D ก่อนนอน ตื่นเช้ามามั่นใจมากว่าจะทำ A ได้
แล้วได้ไหมครับ
ได้ค่ะ แต่ต้องสัญญากับตัวเองว่าจะไม่แตะ C หรือ D ก่อน A เสร็จ
นั่นแหละคือการฝึกวินัยด้วยวิธีที่เป็นระบบ ไม่ใช่แค่พึ่งแรงบันดาลใจ วิธีแบ่งงานใหญ่ให้ย่อยง่ายแล้วเริ่มทำได้เลย Slice and Dice นัด หลังจากที่เราพูดถึงเทคนิคการเลือกกบที่สำคัญที่สุดของวันไปแล้วนะครับ
วันนี้เราจะพาไปดูอีกหนึ่งปัญหาที่หลายคนเจอค่ะ คือรู้ว่าต้องทำอะไร แต่มันใหญ่มาก
แบบเห็นแล้วเหนื่อยตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เช่น ต้องทำ present ให้ลูกค้ารายใหญ่ ต้องเขียนบทความยาว ต้องเคลียร์โปรเจกต์ที่ค้างไว้หลายเดือน
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราเลื่อนมันออกไป เพราะมันใหญ่เกินไปในหัวเรา
Brian Tracy เขาแนะนำเทคนิคที่เรียกว่า slice and dice หรือแปลแบบไทย ๆ ว่า หั่นงานให้เล็กลง
ทำไมเราต้องหั่นกบ สมมุติว่ากบของเราวันนี้คือนำเสนอโครงการใหม่ต่อบอร์ดผู้บริหาร
โอ้ยฟังแล้วกดดันเลยค่ะ
ใช่ครับ พอเราคิดถึงมันทั้งก้อน เราจะรู้สึกว่าไม่ไหวแน่
ความรู้สึกนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้เราหลีกเลี่ยงแล้วไปทำอย่างอื่นแทน
แต่ถ้าเราหั่นมันออกมา เช่น เปิดเอกสารเปล่าขึ้นมาก่อน เขียนหัวข้อคร่าวๆ ลองใส่ Key Message ลงไป สาม บรรทัด หาข้อมูลประกอบ จัดสไลด์แรก
แค่ ห้า ขั้นตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่า เออ เราเริ่มขยับได้แล้ว
จากงานยักษ์กลายเป็นก้าวเล็กๆ ที่เริ่มต้นได้ทันที
แรงต้านเกิดจากภาพในหัวที่ใหญ่เกินจริง
บางครั้งเราไม่ได้กลัวงานจริงๆหรอกครับ
เรากลัวภาพในหัวของงานนั้นมากกว่า
ใช่เลย ยิ่งเราคิดว่างานมันใหญ่ มันสำคัญ มันต้องเป๊ะ ยิ่งทำให้สมองเราขอถอย
ซึ่งการแบ่งย่อยแบบ slice and dice นี่แหละคือทางออก
มันช่วยให้สมองเรารู้ว่า โอเค เราไม่ต้องทำทั้งหมดตอนนี้ แค่ทำก้าวแรกก่อนก็พอ ผมเคยใช้เทคนิคนี้ตอนต้องเขียนบทความยาวมากเลยนะ
ตอนแรกคิดยังไงคะ
ตอนแรกเครียดเลยครับ จะเริ่มตรงไหน จะวางโครงยังไง เขียนยังไงให้ครบ สามพัน คำ
ฟังแล้วเหนื่อยแทน
แต่พอลองหั่นเป็นก้อนเล็กๆ เช่น เขียน intro ร้อยคำก่อน วันรุ่งขึ้น เขียนหัวข้อย่อยที่หนึ่งอีก ร้อยห้าสิบ คำ
สุดท้ายกลายเป็นงานที่ทำได้โดยไม่เครียด
ใช่ครับ แถมยังได้ดีกว่าที่คิด เพราะเรามีโมเมนตัมตลอดเวลา
เครื่องมือช่วยหั่นกบ แล้วถ้าใครยังรู้สึกว่าไม่รู้จะแบ่งยังไง ไบรอันเขามีเครื่องมือเสริมด้วยค่ะ
หนึ่งในนั้นคือการเขียน checklist แบบเจาะจง ไม่ใช่แค่เขียนรายงาน แต่เป็น
เขียนหัวข้อย่อย ห้า ข้อ รวบรวมข้อมูลจากไฟล์เก่า เขียนสรุปท้ายบท
ยิ่งเราทำให้ task ย่อยลงเท่าไหร่ สมองเรายิ่งรู้สึกว่า เออ ทำได้นี่นา
อีกอันที่ช่วยมากคือการใช้เวลาเป็นกรอบค่ะ
อย่างเช่น ใช้เวลา สิบห้า นาทีทำเฉพาะ intro แล้วหยุดพัก
หรือที่หลายคนเรียกว่าเทคนิคโพโมโดโร ทำงาน ยี่สิบห้า นาที พัก ห้า นาที
เทคนิคนี้ดีมากเลยครับ เพราะมันเอาชนะแรงต้านตอนเริ่มต้นได้ดีจริงๆ
ข้อดีของ Slice and Dice
การหั่นงานให้เล็กลงนอกจากช่วยให้เริ่มต้นง่ายขึ้นแล้วนะครับ
ยังช่วยให้เรารู้สึกดีทุกครั้งที่ทำสำเร็จแต่ละชิ้น
เหมือนเราได้เช็คถูกใน checklist มันเพิ่ม self-esteem นิด ๆ ทุกครั้ง
และพลังเล็กๆ เหล่านี้จะรวมกันกลายเป็นโมเมนตัมให้งานเดินหน้า จนในที่สุดเราก็กินกบตัวนั้นได้ทั้งตัว โดยไม่รู้สึกว่ายากเลย
มาถึงช่วงสุดท้ายของตอนนี้แล้วนะคะ
และผมเชื่อว่าหลายคนตอนนี้มีเทคนิคเต็มกระเป๋าแล้ว
แต่เราอยากจะพูดย้ำในตอนนี้ว่า เทคนิคไม่สำคัญเท่า นิสัย และมุมมองที่เรามีต่อตัวเอง
ใช่เลยครับ เพราะ trick ดีแค่ไหน ถ้าเราไม่กล้าลงมือกินกบจริง ๆ ทุกวัน มันก็ไม่ต่างอะไรกับแผนที่ที่เราไม่เคยใช้
แรงต้านที่มาจากข้างใน
หลายคนล้มเลิกกลางทางไม่ใช่เพราะเขาไม่มีเครื่องมือ
แต่เพราะเขายังไม่เชื่อว่าเขาทำได้
หรือพูดง่ายๆว่ายังไม่เห็นตัวเองเป็นคนที่จัดวันได้ดี
Brian Tracy ย้ำชัดมากค่ะว่า ทุกการลงมือทำคือการย้ำภาพลักษณ์ตัวเองซ้ำๆ
ถ้าคุณกล้ากินกบในวันนี้ แม้จะเป็นกบเล็กๆ แค่ตัวเดียว
คุณได้สร้างพฤติกรรมใหม่ และบอกตัวเองว่า ฉันเป็นคนที่ทำสิ่งสำคัญได้ตั้งแต่เช้า
แล้วเมื่อคุณทำได้หนึ่งวันก็จะทำได้สองวัน
แล้ววันที่ สิบ มันจะกลายเป็นนิสัย
วันที่ สามสิบ มันจะกลายเป็นตัวตน
อย่ารอแรงบันดาลใจจงลงมือทำก่อน
หนึ่งในจุดเปลี่ยนของผมคือการหยุดรอแรงบันดาลใจ
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนกับที่ไบรอันพูดไว้ว่า "You don't need motivation to get started. You get motivation by getting started."
เนี่ยคือหัวใจเลยครับ แรงบันดาลใจไม่ได้มาตอนเรานั่งเฉยๆ
แต่มันมาตอนที่เราทำสิ่งแรกเล็กๆสำเร็จ
ตอนที่เรากินกบคำแรกไปแล้ว คำต่อๆไปจะง่ายขึ้นมาก
ฝึกนิสัยด้วยกบขนาดเบา
ถ้าใครที่รู้สึกว่ายังไม่กล้ากินกบตัวใหญ่ เริ่มจากกบตัวเล็กก่อนได้ครับ
ใช่ค่ะ มันไม่ผิดเลยที่เราจะเริ่มจากกบฝึกหัด
เช่น เขียนเป้าหมายประจำวัน ตื่นให้ตรงเวลา จัดโต๊ะก่อนเริ่มงาน
หรือแค่เปิดไฟล์งานที่คุณกลัวจะเริ่ม นั่นแหละ ถือว่าเริ่มแล้ว การที่คุณทำอะไรเล็กๆ ให้ได้ทุกวัน มันสร้างพลังที่เรียกว่า self trust หรือความเชื่อใจในตัวเอง
แล้วนี่แหละคือสิ่งที่ไม่มีใครสอนในโรงเรียน แต่จำเป็นสุดๆสำหรับความสำเร็จในชีวิตจริง
ใช้พลังเช้าให้คุ้มค่า ถ้าถาม Brian Tracy ว่าเวลาไหนสำคัญที่สุดของวัน
คำตอบคือเช้าครับ
เพราะตอนเช้าคือเวลาที่สมองสด ความคิดชัด มีแรงใจ มีพลังสมาธิ
และถ้าเราเอาเวลานั้นไปกินกบ เราจะได้พลังของชัยชนะตั้งแต่ต้นวัน
ลองคิดดูนะคะ ถ้าวันนี้คุณตื่นมาแล้วกินกบเสร็จก่อน เก้าโมงเช้า
หลังจากนั้นไม่ว่าคุณจะต้องเจอกับงานอะไร คุณจะมีโมเมนตัมของคำว่า ฉันทำเรื่องยากสุดของวันไปแล้ว
ไม่มีอะไรให้กลัวอีกแล้วค่ะ เหลือแค่ทำต่อไป คุณไม่ต้อง perfect แค่ลงมือก็ชนะแล้ว
หลายคนติดกับดักว่าต้องทำให้ดีให้สมบูรณ์ถึงจะเริ่ม
แต่ Brian Tracy บอกไว้ชัดว่า "Anything worth doing is worth doing poorly at first." สิ่งที่มีค่าพอจะทำก็ควรค่าแก่การเริ่ม แม้จะยังไม่ดีนักตาม
ผมชอบมากครับ เพราะมันเปิดทางให้เราลองผิดได้
และการยอมให้ตัวเองพลาด คือวิธีที่เร็วที่สุดในการเติบโต
คุณไม่จำเป็นต้อง perfect ตั้งแต่วันแรก แค่ลงมือทำให้ได้ทุกวัน นั่นแหละชัยชนะที่แท้จริง
เดินทางกันมาจนถึงตอนสุดท้ายของพอดแคสต์ตอนนี้แล้วนะคะ
และขอบคุณมาก ๆ เลยครับ ที่อยู่กับเรามาจนจบตอน ยาวๆ เกือบครึ่งชั่วโมง แต่เราหวังว่ามันจะคุ้มค่าทุกนาที
วันนี้เราได้พูดถึงหนังสือเล่มเล็กๆ ที่ทรงพลังมากเล่มหนึ่ง Eat That Frog by Brian Tracy
ที่แม้จะชื่อฟังดูขำ แต่เนื้อหาข้างในมันจริงจัง และเปลี่ยนชีวิตคนมันนับไม่ถ้วนครับ
สารสำคัญที่หนังสือเล่มนี้อยากบอกคุณ ถ้าให้สรุปเป็นประโยคเดียว หนังสือเล่มนี้กำลังบอกเราว่า หยุดผัดวันแล้วเริ่มต้นวันด้วยสิ่งที่สำคัญที่สุด แม้จะเป็นสิ่งที่คุณกลัวที่สุดก็ตาม
กบในที่นี้คือสัญลักษณ์ของงานที่สำคัญและยากที่สุดในวันนั้น
และการที่เรากล้าลงมือทำมันก่อน คือจุดเริ่มต้นของวันที่ดี และชีวิตที่มีเป้าหมายค่ะ
เพราะเมื่อคุณเอาชนะกบตัวแรกของวันได้แล้ว คุณจะมีพลังเหลือเฟือในการทำทุกอย่างต่อจากนั้น
เพราะเมื่อคุณเอาชนะกบตัวแรกของวันได้แล้ว คุณจะมีพลังเหลือเฟือในการทำทุกอย่างต่อจากนั้น ห้า ข้อคิดเปลี่ยนชีวิตจาก Eat That Frog
มาถึงช่วงสรุปส่งท้าย เราขอทิ้งไว้ให้คุณ ห้า ข้อคิด ที่คุณสามารถจดใส่กระดาษ ติดไว้ที่โต๊ะ หรือในมือถือก็ได้ครับ
เพื่อให้คุณได้เตือนตัวเองในทุกเช้าว่าเรากำลังฝึกนิสัยแบบไหนอยู่
ข้อ หนึ่ง เริ่มวันด้วยงานที่ยากที่สุด อย่าเสียเวลาวอร์มด้วยงานเล็กๆ เพราะพลังใจของเรามีจำกัด
ใช้มันให้คุ้มที่สุดกับงานใหญ่ที่สำคัญก่อนเป็นอันดับแรก
ข้อ สอง อย่ารอให้พร้อม เพราะความพร้อมไม่มีอยู่จริง
ถ้าคุณรอให้รู้สึกมั่นใจ คุณอาจจะไม่เริ่มเลย
ความมั่นใจจะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณเริ่มลงมือไม่ใช่ก่อนหน้า
ข้อ สาม หั่นกบให้เล็กแล้วกินทีละคำ
งานใหญ่แค่ไหนก็ทำได้ถ้าคุณแบ่งมันให้ย่อยพอ
แล้วให้ตัวเองได้ขยับวันละหนึ่งคำ หนึ่งย่อหน้า หรือแค่เปิดไฟล์ก็ถือว่าเริ่มแล้ว
ข้อ สี่ วางแผนล่วงหน้าแล้วทำตามอย่างมีวินัย
การวางแผนคือการบอกสมองว่าเราจะโฟกัสอะไร
เขียน To Do List แยก A B C D ก่อนนอน แล้วตื่นมาทำ A ทันที ไม่ลังเล ข้อ ห้า คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่กลัว แต่คือคนที่ลงมือแม้จะกลัว
ความกลัวเป็นเรื่องปกติของมนุษย์
แต่ถ้าคุณเดินผ่านมันได้ครั้งแรก ครั้งต่อไปจะง่ายขึ้นเสมอ ปิดท้าย
เราหวังจริงๆ ว่าตอนนี้จะช่วยให้คุณได้แนวคิดดีๆ สำหรับเริ่มต้นวันใหม่ในแบบที่มีพลังมากขึ้น
และถ้าคุณได้อะไรกลับไปจากวันนี้ ขอเพียงอย่างเดียวครับ พร้อมกัน กินกบตัวนั้นซะ
แล้วชีวิตคุณจะเบาขึ้น ง่ายขึ้น และเข้าใกล้ความสำเร็จในแบบของคุณมากขึ้นทุกวันค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามพอดแคสต์หนังสือเปลี่ยนชีวิต
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า พร้อมกับหนังสือดีๆ ที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้อีกเล่มหนึ่งนะคะ